นี่นี่ของหนู นี่เดี๋ยวกวางโชว์ก่อนเลยนะคะ พี่เริ่มแรกกุญแจของกวางเป็นแบบ keyless push start นี่ดูนะคะ มีปุ่มกดด้วยจริงๆนะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเลย แค่กดติดๆไม่ต้องเอากุญแจออกมาให้มันยุ่งยากพี่ง่ายๆ
ไปดูนะครับ โอ้โห คุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเดินช้อปปิ้งเดินตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไม่สะดวกในการใช้มือเปิดกดผ่านรีโมทได้เลย
สวัสดีค่ะพี่ Suzuki Ciaz ค่ะคันสีขาวนะคะพี่สวัสดีค่ะ Eco Car สไตล์สปอร์ตนะคะพี่ดีไซน์ใหม่
สวัสดีครับพี่ รถผมดีกว่าครับ ผมมากับแบรนด์นิสสันอเมร่าครับสภาพสวย ๆ ดูๆหล่อๆแบบนี้ครับ ผ่อนสบาย ๆ นะครับศูนย์บาทออกรถฟรีดาวน์ฟรีดำเนิน
สวัสดีค่ะรถสีขาวนะคะพี่
น้องคะน้องคะ
การ ครับ
พอดีว่าพี่สนใจรถ ECO car ประหยัดน้ำมันนะคะหลักแสนนิดๆพออ่าพอมีแนะนำพี่ไหมพี่ไม่ค่อยมีตังค์
คันนี้เลยค่ะพี่ Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอส แอร์หลังปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้เลยค่ะพี่สีขาว
พี่ครับจะซื้อแพงกว่าแสนหนึ่งทำไมครับ มากับรถคันนี้เลยครับนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี Sportech ครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล สีดำดูๆหล่อๆแบบนี้ครับผม
พี่คะพี่คะพี่คะทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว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 จะแย่งกันทำไม อ่า น้องแนะนำรายคนได้ไหมพี่แยกประสาทไม่ออกแล้วค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอมครับผม
กวางค่ะ
เราอยู่กันที่โชว์รูม J Motor Trade
เจมอเตอร์เทรด ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถ Suzuki Ciaz ค่ะ เป็น หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอส แอร์หลังนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ
ครับผมบอมอยู่กับรถนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี Sportech ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โล สีดำดุหล่อแบบนี้ครับ
พี่คะทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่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 มาดูนี่เลยค่ะพี่ของหนูกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะสไตล์สปอร์ตค่ะเป็นรถ ECO car นะคะประหยัดน้ำมันมากแล้วนี่พี่ดูโคมไฟหน้าของหนูนะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ด้วยค่ะที่สำคัญมีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะแล้วก็นี่มีสีโครเมียมเป็นชุดแต่งจากโรงงานครอบที่ไฟตัดหมอกด้วยค่ะพี่
คันนี้นี่นี่นี่เลยครับพี่ครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับ คันนี้มีการดีไซน์ใหม่ครับนิสสันอเมร่าของผมนะครับ นอกจากขึ้นชื่อในส่วนของรถ ECO car ประหยัดน้ำมันแล้ว บอกได้เลยว่าคันนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ในเรื่องของโคมไฟด้านหน้านะครับ โคมไฟใสปิ๊งนะครับผมเป็นโคมไฟสีดำขอโทษนะครับ รุ่นนี้ผมไม่มีไฟตัดหมอก แต่รถสมัยใหม่ การออกแบบดีไซน์ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเป็นสีเดียวกับตัวรถยังไม่พอครับระบบโคมไฟด้านหน้านะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับผม
พี่ขาทางนี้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 พี่ดูพี่ดูของหนูนะคะเป็นรถล้อแม็กขอบสิบหกค่ะพี่แม็กจากโรงงานเลยนะคะแล้วนี่ยาง หนึ่งเก้า ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ รัดยางด้วย Bridgestone นะคะพี่
นี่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 ครับมานี่เลยครับผมของผมเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นะครับ เป็นล้อแม็ก two-tone รัดยางด้วย Bridgestone ขอโทษนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า สเปคน้อยกว่าเซียสของน้องกวาง แต่ขอโทษนะครับ ล้อแม็กเล็กประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่รวย มานี่พี่คะนี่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 กระจกนะคะ กระจกมองข้างหนูมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ แล้วก็นี่กวางมีคิ้วกันศาสตร์ด้วยค่ะพี่นั่นดีไซน์เป็นไง ดีไซน์สีโครเมียม โอ้โห สวยมาก มือจับก็สีโครเมียมนะคะ และนี่หนูได้สเกิร์ตรอบคันด้วย
นี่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 ครับมาดูรถผมครับ นอกจากได้ในส่วนของล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตแล้วยังได้ในส่วนของนี่เลยครับผมมีไฟเลี้ยวบริเวณด้านข้างกระจกด้วยและขอโทษนะครับ พับปรับเก็บไฟฟ้านะครับมาพร้อมดีไซน์สเกิร์ตรอบคันไม่พอครับ การออกแบบดีไซน์ยังได้ในส่วนของโครเมียมด้วยนะครับ ถึงผมจะไม่มีกันศาสตร์มาให้ แต่เดี๋ยวผมจะสาดใส่ให้แน่นอนครับผมอ่า
โอ้โห นี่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 พี่กวางยังไม่ได้โชว์ ขอโชว์ก่อนนะขอโทษ กุญแจนะของกวางเป็น keyless push start ค่ะ ถ้าอยากจะเข้ารถจากทางด้านนี้นะคะ พี่ค่ะแค่กด ติดติดโอ้โห ลากยาวดีจังเลย พี่สามารถเข้ารถจากทางด้านนี้ได้ด้วยนะคะพี่
นี่ครับของผมนอกจากจะไม่ใช่กุญแจแบบ keyless นะครับ แต่ผมเป็นกุญแจแบบ รีโมทเหมือนกัน เราก็สามารถ ถึงจะไม่มีอะไรปั๊บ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 ผมว่ามันใช้มันใช้ลำบากอะ่ะ กดเปิดนี้ดีกว่า ง่ายดี จะล็อกก็ง่ายดีแล้วก็เดินชิวๆกลับ นี่ครับผมพาไปชมในส่วนของภายในของผมครับผมนี่เลยนะครับ ภายในโอ้โหบ่งบอกถึงความเป็น Sportech มากๆครับ เพราะว่าภายในของเขาเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับบ่งบอกถึงความเป็น Sportech ยังไงนะครับ นี่เลยเป็นเบาะกำมะหยี่เดินได้ด้วยตะเข็บแดงนะครับรุ่นนี้ภายในกว้างขวางกลิ่นหอมเย้ายวน มาพร้อมกระจกปรับพับเก็บไฟฟ้า มาพร้อมกระจกไฟฟ้า โอ้โห ครบเซตเลยสำหรับอเมร่ารุ่นนี้ครับ
พี่คะพี่ทางนี้ทางนี้ มาดูนี่นี่นี่ของหนู นี่เดี๋ยวกวางโชว์ก่อนเลยนะคะ พี่เริ่มแรกกุญแจของกวางเป็นแบบ keyless push start นี่ดูนะคะ มีปุ่มกดด้วยจริงๆนะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเลย แค่กดติดติดไม่ต้องเอากุญแจออกมาให้มันยุ่งยากพี่ง่ายๆ และนี่มาดูภายในของกวางนะคะ กระจกกวางก็ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าเหมือนกัน และนี่เดี๋ยวที่สำคัญเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนของเขาไม่มีไง นี่เป็นกุญแจ keyless push start นะ พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction เหมือนกัน และนี่กวางได้หน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วที่สำคัญกวางได้กล้องถอยด้วยนะ แอร์กวางก็ปรับ auto ได้นะคะ เป็นแบบแสดงผลดิจิตอลด้วยค่ะพี่
นี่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 มาดูภายในครับมานี่ครับมาเร็วๆๆครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆครับคุณลูกค้าครับเร็วๆครับเร็วๆครับ เปิดครับเปิดครับโอ้โหนี่เลยครับ ภายใน ไม่มีจอไม่เป็นไรสามารถปรับเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับแต่ขอโทษของผมจอจะเป็นแบบนี้แต่ของผมก็มีในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็การดีไซน์ของระบบเกียร์แบบ ซี วี ที สี่ speed แล้วก็มีปุ่มของตัวปรับเปลี่ยนเกียร์แบบสปอร์ตด้วยนะครับผมโอ้โหดีไซน์ภายในหรูหรามากๆครับสำหรับคันนี้ครับผม
โอ้โห นี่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 พี่มาดูพี่มาดูด้านหลังของกวางนะคะ ให้ดูก่อนเลย นี่พี่เข้ามาดูชัดๆเลย ของกวางมีแอร์หลังด้วยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนเลย ปรับระดับได้ และนี่กวางมี power outlet อยู่ตรงนี้ด้วย กรณีพี่ไม่อยากฝากโทรศัพท์ไว้กับคนข้างหน้านะคะ ของกวางได้เบาะหนังของเขาเบาะผ้า ของกวางเบาะหนังค่ะเบาะหนังสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ
มาแล้วครับมาดีกันนี่นี่นี่ครับเรามาดูภายในกันครับโอ้โหภายในเขาบอกว่าภายในของนิสสันอเมร่าของผมนะครับอุ้ยขอโทษนะครับชนกันโอเคนี่เลยนะครับภายในคือกว้างขวางมากสำหรับนิสสันอเมร่าจริงๆแล้วบอกบอกถึงความเป็น eco car จริงๆนะแต่ขอโทษนะครับ e-Sport Tech ยังไงสังเกตได้จากตัวเบาะเลยเป็นเบาะกำมะหยี่โรงงานระบายความร้อนได้ดีนะครับอ่าเวลาจอดตากแดดระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังแน่นอนนะครับนี่เลยบอมกำลังจะบอกว่าความเป็น e-Sport Tech นี่ครับสังเกตได้จากด้ายสีแดงเนี่ยครับบ่งบอกถึงความเป็น Sport Tech ขอโทษนะครับสำหรับนิสสันอเมร่ารุ่นนี้นะครับมีพนัก วางแก้วให้ด้วยแต่มองไปมองมานะครับขอโทษนอกจากการดีไซน์ภายในดูสปอร์ตดูกว้างขวางแล้วนะครับยังได้ที่ใส่แก้วน้ำนะครับถึงหกช่องโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับผมยังไม่พอนะรุ่นนี้นะครับนอกจากภายในกว้างขวางดูสปอร์ตเท่นะครับการขับขี่ นุ่มนวลเดินทางไกลสะดวกสบายและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆครับสำหรับนิสสันอเมร่า Sportech คันนี้ครับผม
โทษนะโทษค่ะนี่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 พี่ของเขามีที่วางแขนใช่ไหมกวางก็มีที่วางแขนเหมือนกัน กวางใส่แก้วน้ำได้ทั้งหมดสี่แก้วนะคะจริงๆไม่ต้องขนไปเยอะหรอกขนไปทำไมต้องหกขวดลกนะคะ ไม่เป็นไร เป็นไงดูดีไซน์เหมือนแคมรี่เลยเหมือนรถระดับผู้บริหารเลยนะคะ ของกวางเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า ขับออกต่างจังหวัดก็ชิลๆสบายนะคะ ยี่สิบ กว่าโลลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก รองรับทั้งน้ำอ่าทั้งน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
นี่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 มาดูกันครับมาดูครับมาดูบั้นท้ายกันครับมาดูบั้นท้ายกันครับโอ้โหเป็นไงดีไซน์สปอร์ตนี่ครับสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ Sportech โอ้โหมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันและที่สำคัญของรถรุ่นนี้นะครับนอกจากไม่มีกล้องผมติดตั้งกล้องให้ได้ขอโทษนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์สามจุด อ่าเตือนกันถอยนะฮะแล้วก็นี่เลยมีสปอยเลอร์บน มีไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ที่สันชัดเจนนะครับผมโอ้โหการดีไซน์สวยใหม่ล้ำมากๆครับผม
นี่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 พี่คะของเขามีสปอยเลอร์หลังใช่ไหมของน้องกวางก็มีสปอยเลอร์หลังค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะแล้วนี่ฝาท้ายนะคะกวางมีตกแต่งสีโครเมียมของเขาไม่มีกล้องถอยของกวางมีกล้องถอยค่ะพร้อมเส้นกะระยะนะคะเซนเซอร์อ่าเซนเซอร์เขาสามจุดใช่ไหมของกวางให้มาเลยสี่จุดเป็นไงเดี๋ยวนี้ไฟทับทิมสองดวงของกวางนะคะชัดแจ๋วมากๆเลยมีตัวชุดแต่งโครเมียมครอบทับด้วยนะคะ
โอ้ยนี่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 ครับผมสามารถทัชเปิดจากตัวรีโมทได้เลยดูนะครับ โอ้โหคุณผู้หญิงหลายๆท่านเดินช้อปปิ้งเดินตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ต นะครับไม่สะดวกในการใช้มือเปิดกดผ่านรีโมทได้เลยนะครับโอ้โหภายในกว้างขวางมาก พระเจ้ากว้างขวางจริงๆใหม่สดสะอาดภายในโครงสร้างเดิมและที่สำคัญโครงสร้างเดิมยังไงนี่เลยน็อตเนิร์ตตะเข็บเดิมนี่เลยเดิมหมดทุกอย่างขอโทษนะครับนอกจากภายในกว้างขวางแล้วนะครับยังได้ในส่วนของนี่เลยยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับยังอยู่ครบไม่เคยผ่านการใช้งานและโครงสร้างเดิม เดิมสนิทสิทธิ์สายหน้าเฮ้ย
นี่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 พี่ของหนูนะคะนี่กุญแจของหนูสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยหรือว่ากรณีพี่ถือของกุญแจอยู่อันนี้อยู่ในกระเป๋าไม่ต้องเอาออกมาพี่พี่กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ เป็นไงเป็นไงแล้วดูโครงสร้างหนูเดิมทุกจุดค่ะพี่อยากให้ดูใกล้ๆนะคะ รอยเล็บจิกเข้าไปโอ้โหยังเป็นรอยเล็บอยู่เลยนี่แหละซีลจากโรงงานนะคะแล้วดูฝาท้ายด้านหลังหนูยังไม่โอ้โหแทบยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยพี่ใหม่มากและนี่เดี๋ยวกวางโชว์ดู เราเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะเราไม่ต้องใช้หรอกล้ออะไรอ่ะเปลี่ยนไม่เป็นเอาทำไมนี่แหละชุดปั๊มลมง่ายๆพี่ ไม่หนักรถด้วยนะเวลาเดินทางกงเดินทางไกล คันนี้แหละที่สุดแล้วจริงๆ
น้องน้องพี่ขอดูห้องเครื่องหน่อย
ห้องเครื่องเหรอได้เลยพี่ปะ
นี่นี่นี่มาดูห้องเครื่องผมครับโอ้โหมานี่เลยครับมานี่เลยมานี่เลยขออนุญาตเปิด นะครับผมไปดูห้องเครื่องกันครับนี่เลยคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ระบบเกียร์ออโต้สี่ สปีดแบบ ซี วี ที นะครับการดีไซน์สวยงามมากๆขอโทษนะครับขออนุญาตเปิดนิดนึงร้อนชิบหาย โอเค
กวนตีนขมับแม่ง
นี่เลยครับผมสภาพโครงสร้างเดิมมากๆครับผมโครงสร้างเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับมกงมกรับรองนะครับรับประกันว่าไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับสำหรับโครงสร้างเดิมนะครับผมรวมถึงนี่เลยมีแผ่นเพจให้ด้วยโอ้โหมาร์กง marking เดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับผม
โอ้โหพี่คะนี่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 มาดูมาดูมาดูห้องเครื่องหนูมาดูห้องเครื่องหนูเดี๋ยวหนูเปิดโชว์เลยนะคะโชว์ความใหม่โชว์ความสดความสะอาดความขาวความใสนะคะของรถคันนี้ สวยๆ เป็นยังไงห้องเครื่องหนูว้าวมากพี่ ว้าวสุดๆ โอ้โห สี marking จากโรงงานนะคะ พี่ยังอยู่ครบนะคะ แล้วนี่ เม็ดอาร์คนะคะ จากโรงงาน คานหน้าสวยมากคานหน้าเดิมๆค่ะ ไม่มีการแกะการแงะ และที่สำคัญนี่รอยจากซูซูกิค่ะจากโรงงานเลยนะคะ ถ้าคันไหนไม่มีนะ ไม่ได้นะคะ พี่ป้ายมอกพี่มาดูป้ายมอกหนู ป้ายมอกหนูยังอยู่นะคะ ไม่มีการแกะเลย นี่ฝากระโปรงหน้าเป็นยังไง ที่สุดคันนี้นะคะ พี่เป็นเครื่องอ่าเป็นเกียร์ ซี วี ที ค่ะเกียร์หก speed นะคะ ค่ะ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอส แอร์หลังปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ครับมานี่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 ครับจะซื้อแพงกว่า หนึ่งแสนทำไมครับ เป็นนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบเก้า สีดำดูๆแบบนี้ครับกับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
นี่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 ทางนี้พี่ค่ะ พี่ขาของหนูผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แปดสิบสี่ งวดผ่อนได้ยาวๆเลยนะพี่
นี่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 ครับนอกจากจัดเต็มฟรีดาวน์ราคาถูกแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับผมสำหรับลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาท ก็เป็นเจ้าของรถนิสสันอเมร่าของผมได้แล้วครับ
พี่คะไม่ต้องห่วงค่ะ ของหนูมีโปรช่วยผ่อนเอาไปเลย หก เดือน
ของผมมีโปรโมชั่นพิเศษครับบัตรมูลค่าเติมน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาท
มีขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะพี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือน
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า
ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวด
เครดิตดีฟรีดาวค่ะ
ครับผมส่วนของบอมที่ออกรถกับบอมนะครับเรามีการรับประกันในส่วนของโครงสร้างให้จากบริษัทชั้นนำมากกว่า สาม สถาบันครับ จากขายดี
วันทูค่ะ
ตูอินสเปคชั่นครับผม
ตรวจสอบมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ รายการนะคะ มีใบตรวจสอบทุกคันค่ะ
ใครที่สนใจรถอีโคค่า
โคขาที่เขาขาจังเหรอ หายอ่ะ
เงอ
เงอมาเลยไปไหนอ่ะ
ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์สเปค รถเล็กสเปคไม่ธรรมดานะครับ รถอีโคคาร์ต้องโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับ
ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ
ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านครับ อนุมัติภายใน สาม วันครับ
โอ้โห สายด่วนโทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า
หรือ add ไลน์ J Motor ครับ
สายด่วนกวางโดยตรงนะคะ ศูนย์เก้าสอง สี่สองเก้า สี่ศูนย์หกหนึ่ง
สายด่วนบอมโดยตรงครับ
โอ้ย
สายด่วนโทรหาบอมครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม แปด แปด ห้า หก ครับ
ค่ะ พิกัดร้านนะคะ อยู่ปากซอยศรีนครินทร์สามสิบ ค่ะ เลยมาประมาณ ยี่สิบ เมตร สังเกตเห็นตลาดรถยนต์ เอ พี ตรงเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นหลังคาสีแดง J Motor Trade
ครับผมก่อนจากลากันคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ภาพการ review รถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับสำหรับวันนี้บอมและก็ต้องกวางต้องลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ